สวัสดีครับ พี่โกะมาเที่ยวที่สุโขทัยนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าไม่ได้เอากล้องภาพนิ่งมา แต่เอาตัวนี้ครับ gimbal Zhiyun Smooth Q3 สำหรับใช้กับ SmartPhone ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันว่า gimbal ตัวนี้เนี่ยจะทำงานเป็นไง แล้วก็มีลูกเล่นอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับฟุตที่ได้มานะครับจะเห็นว่ามันสามารถถ่ายได้แบบสนุกสนานเล่นอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เป็นผลงานจาก Zhiyun Smooth Q3 กับโทรศัพท์นะฮะ SmartPhone Mi 10T Pro ตกรุ่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ มีคำถามที่คาใจหลายๆคนแน่ๆนะครับว่า เฮ้ยไอ้ SmartPhone กับไอ้กล้องถ่ายรูปปัจจุบันเนี่ยมันมีกันสั่นที่เขาโฆษณามันขั้นเทพมากนะครับประเภทโหกระโดดอย่างเงี้ยว่าฟุตอย่างนิ่งกิ๊กเลยเนี่ย มันยังจำเป็นต้องใช้ gimbal อีกเหรอนะครับคำตอบก็คือจำเป็นและจำเป็นมากด้วย กันสั่นของ SmartPhone เนี่ยจะใช้ระบบดิจิตอลเป็นหลัก อาจจะมีการทำงานร่วมกับกันสั่นแบบ optical แต่หลักๆเนี่ยก็ยังใช้ดิจิตอลในการทำงาน พอเราใช้กันสั่นของ SmartPhone มันจะทำให้คุณภาพไฟล์ของทั้งภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอนะครับลดลงอย่างฮวบฮาบเชียว อย่างที่เคยถ่ายได้ 8K ก็จะลงเหลือ 4K 60 เฟรมก็จะลงเหลือ 30 เฟรมอะไรเงี้ย แล้วมุมการรับภาพมันจะแคบลงทันทีนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยเหลือเอาไว้ใช้ในระบบกันสั่นดิจิตอล และถ้าเราจะใช้งานกล้อง SmartPhone ให้ได้คุณภาพเต็มที่นะครับ เราต้องปิดกันสั่นของ SmartPhone แล้วก็มาใช้ gimbal แทนนะครับ ลองเทียบระหว่างการใช้กันสั่นที่ SmartPhone กับการใช้ gimbal จริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการฟุตวิดีโอคุณภาพสูงนะครับไม่ว่าเราจะต้องการความนิ่งหรือให้มันสั่นไหวก็ตามนะครับ gimbal เนี่ยยังเป็นสิ่งจำเป็นครับ Zhiyun Smooth Q3 เป็น gimbal แบบ 3 แกนสำหรับ SmartPhone รุ่นเล็กตัวล่าสุดจากค่าย Zhiyun นะครับ Smooth Q3 เนี่ยออกแบบให้หลบด้านท้ายของ SmartPhone เราสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเข้าไปโดยไม่ติด gimbal นะฮะ ตัวจับหรือ clamp เนี่ยก็รองรับ SmartPhone ตัวใหญ่ๆระดับ 50-90 มิลได้ รับน้ำหนักได้ถึง 220 กรัมนะครับเผื่ออนาคตกันยาวๆได้เลย มีแบตเตอรี่ในตัวขนาด 1,300 มิลลิแอมที่ใช้ได้ประมาณ 7-15 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าใช้เวลาชาร์จเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้น การสั่นจะทำงานแบบ 3 แกนทำให้สามารถลดการสั่นไหวได้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะสั่นไปทางไหนเนี่ยได้หมด ระบบควบคุมการทำงานก็จะถอดแบบจากรุ่นใหญ่มาเลยนะครับ มีระบบPF F นะครับ L POV Go รวมทั้ง Vortex Mode มาด้วย ที่เด็ดคือเราสามารถเปิดไฟ LED ที่มีกำลัง 1 วัตต์นะครับ สามารถเพิ่มแสงเวลาที่เราถ่ายในที่มืดหรือย้อนแสงเล็กๆอะไรเงี้ยได้นะครับ สามารถพับเก็บได้เหลือเล็กนิดเดียวทำให้แบบพกพาได้สะดวกมาก การติดตั้ง gimbal เนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วนะฮะและแอปของ Zhiyun นะฮะตัว Cammy ที่ใช้ทำงานร่วมกับตัว Smooth Q3 เนี่ยก็มีฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ ให้ใช้งานได้เยอะมากๆ มาดูการทำงานสั้นๆของ Zhiyun Smooth Q3 กันทีละส่วนเลยดีกว่า เราจัดการประกอบขาตั้งเข้ากับ gimbal นะครับ หมุนเข้าด้านท้ายง่ายๆเลย ชาร์จแบตให้เต็มก่อนผ่านทาง USB-C port นะครับ ลงแอปใน SmartPhone เราจะใช้ Zhiyun Cammy นะครับทำงานร่วมกับตัว Q3 ดึงก้านขึ้นก่อนนะครับ ปลดล็อกมอเตอร์ ตอนหมุนเนี่ยดูก้านล็อกดีๆนะครับ เดี๋ยวตัวล็อกมันอาจจะพังนะถ้าไปฝืนมัน ใส่ SmartPhone เข้ากับ gimbal จากนั้นก็ balance อย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ่วงแนวนอนก่อนโดยการขยับตำแหน่งของ SmartPhone ถ่วงแนวตั้งโดยการขยับตำแหน่งของ clamp นะเท่านี้เอง เปิดเครื่องโดยการกดปุ่ม power ด้านหลังนะประมาณ 3 วินาที gimbal ก็จะทำงานโดย SmartPhone มันจะอยู่แนวตั้งก่อนนะครับ ปุ่มควบคุมไม่มีอะไรมากมายนะครับ ปุ่มโหมดสำหรับเปลี่ยนโหมดการทำงาน เวลาอยู่ในโหมดไหนเนี่ยก็สังเกตที่ไฟ LED นะครับ กดปุ่มโหมดนะครับ มันก็จะไล่ระบบการทำงานไป ก็จะมี PF หรือ Pan Follow นะครับสำหรับการแพนซ้ายขวา โหมดล็อกนะครับ มันจะหันไปที่ตำแหน่งเดิมคงที่ตลอดเวลา F หรือ Follow นะครับ มันจะสามารถก้มเงยแพนซ้ายแพนขวาได้ช้าๆ POV หรือ Point of View นะครับ ก็จะก้มเงยซ้ายขวาแล้วก็จะเอียงกล้องได้ด้วย Vortex นะครับ มันจะเอาไว้หมุนกล้องเป็นวงกลม ในโหมดนี้เนี่ยไฟ POV มันจะติดกระพริบนะครับ ถ้ากดปุ่มโหมดค้างเอาไว้เนี่ยไฟมันจะติดทุกดวงเป็นการ sleep นะครับ มันจะมีโหมด Go ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องสั่งจากแอป Cami ถ้าเราเชื่อมบลูทูธกับมือถือเรียบร้อยนะครับ เปิดแอป Cami ออกมาเนี่ย ปุ่มสีแดงจะเอาไว้ถ่ายภาพหรือวิดีโอ ปุ่มจอยสติ๊กนะครับ เอาไว้ปรับองศา gimbal ปุ่มซูมนะครับ เอาไว้ซูมภาพเวลาอยู่ในแอปของ Cami ปุ่ม Trigger นะครับ กด 1 ครั้งเอาไว้ล็อกหน้าจอตอนอยู่ในแอป Cami 2 ครั้งเอาไว้รีเซ็ตตำแหน่ง แล้วก็ 3 ครั้งเอาไว้เพื่อปรับภาพแนวนอน ไฟ LED นะครับ สามารถหมุนไปด้านหน้าหรือด้านหลังได้ จะสามารถปรับความสว่างได้ 3 ระดับ แอปของ Zhiyun Cami นะครับ มันจะมีอะไรให้เล่นสนุกเยอะมากๆ เชื่อว่าสาวๆเนี่ยต้องชอบแน่นะครับ อย่างโหมด Gesture เนี่ยใช้วิธีโบกมือแล้วกล้องมันจะถ่ายภาพให้นะครับ เอาไว้เวลาเซลฟี่ตัวเอง มีโหมด ปรับหน้านะครับ ให้หน้าเรียวตาโต ปรับความสว่างของผิวหน้า ให้หน้าเดียดเด้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โหมด Dolly Zoom จะทำให้ภาพเนี่ยมันมีขนาดคงที่ แต่ว่าฉากหลังเนี่ยเลื่อนเข้าออก อันนี้ทำงานใน Full HD เหมือนกัน โหมดวิดีโอ Time Lapse นะครับ ที่เอาไว้ตั้งเวลากับทิศทางของกล้องได้นะครับ รองรับ 4K 30p แล้วก็โหมด Hyperlapse นะครับ รองรับ Full HD ฟังก์ชันการทำงานที่ตัว Gimbal เนี่ยใช้งานง่ายๆนะครับ แต่มาครบเลยไม่ต้องใช้ผ่าน SmartPhone ก็สามารถใช้เต็มประสิทธิภาพตามปกติได้เลย หรือถ้าเราจะปรับละเอียดเนี่ยก็สามารถเซตผ่านแอปของ Cami ได้เลยนะครับ ถือว่าครบเครื่องเลยทั้ง Scene Mode Joystick Zoom Speed ตั้งการทำงานของปุ่ม Trigger อะไรพวกนี้ มีวิดีโอ template นะครับ ให้เราถ่ายตามแล้วก็แอปเนี่ยมันจะตัดต่อแล้วก็ใส่เพลงให้เลยนะครับ ยังมีคลิปสอนการทำงานตัดต่อต่างๆ รับรองถ้าทำตามวิดีโอเนี่ยได้คลิปสวยๆแน่นะครับ แล้วก็มี Zhiyun Premium แบบจ่ายเงินไม่เยอะนะครับ นิดหน่อยเท่านั้นเองสามารถใช้แอป Zhiyun Cami เนี่ยในการถ่ายทอดสดนะครับ ตัดต่อวิดีโอแล้วก็มีลูกเล่นอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลย ในการใช้งานภาคสนามเนี่ยพี่โก้ลองใช้Zhiyun Smooth Q3 กับ Mi 10T Pro ในการถ่ายนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะใช้ระบบถ่ายภาพของ Mi 10T Pro โดยไม่เปิดกันสั่นนะครับ เพราะว่าพี่โก้ต้องการมุมการรับภาพที่กว้าง แล้วก็ใช้ระบบการทำงานต่างๆได้เต็มที่นะครับ จะถ่ายเป็น 4K H265 แล้วก็มาปรับเกรดสีตัดต่อใน Premiere Pro นะครับ ลองดูตัวอย่างไฟล์วิดีโอจากการใช้โหมดต่างๆของ Smooth Q3 นะครับ ลองสังเกตดูความไหลลื่น ความนิ่ง ความเนียนของไฟล์วิดีโอ เรื่องการพกพาการประกอบร่างของ SmartPhone กับ Zhiyun Smooth Q3 นะครับรวมถึงการ balance ต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายและก็เร็วมาก อันนี้เป็นจุดเด่นของ Q3 เลยก็ว่าได้นะครับ สามารถถือพกพาไปไหนมาไหนได้สบายมาก การสั่งงานต่างๆที่ gimbal ก็ทำได้ง่ายตรงไปตรงมาแบบไม่มีอะไรใช้ง่ายไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ส่วนความนิ่งเนี่ยทำได้ดีมากๆตัววัสดุมันจะเป็นพลาสติก ABS ซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับราคานี้นะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวคงไม่ได้ราคานี้กับน้ำหนักนี้แน่ๆ เรื่องของวัสดุเมื่อเทียบกับราคาจึงถือว่าโอเคนะครับ การออกแบบเนี่ยทำได้ดีแล้วก็ลงตัวเลย ปัญหาเรื่องแกนชนกับท้ายโทรศัพท์ก็ตัดออกไปได้เลยจากการโค้งของตัวแกนทิวนะครับ และยังทำให้ใช้อุปกรณ์ประกอบเพิ่มเติมได้ด้วย ส่วนการเก็บและการประกอบตอนใช้เนี่ยถือว่าทำได้ง่ายแล้วก็ดีมากนะครับ จะใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการทำงานเท่านั้นเอง คือเรื่องการออกแบบแบบความคิดนอกกรอบเนี่ยต้องยกให้ Zhiyun เลยนะฮะ มักจะมีอะไรใหม่ๆให้เราร้องว้าวได้ตลอด ถ้าจะมีน่าห่วงหน่อยก็ตรงระบบล็อกที่มันเป็นสลักอยู่นิดหน่อยนะครับ กลัวว่าคนใช้แบบบิดผิดองศาแล้วไปฝืนเนี่ยสลักล็อกมันอาจจะเสียหายได้ แต่ก็ไม่ทำให้ Zhiyun Smooth Q3 พังนะครับ แค่มันล็อกไม่ได้เท่านั้นเองเวลาเก็บ แต่ว่าการทำงานทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาอะไร การติดตั้งและ balance เนี่ยง่ายมากๆนะครับทำได้เร็วปรี๊ดๆระบบ clamp เนี่ยอาจจะดูไม่ไฮเทคแบบแม่เหล็กนะครับ แต่ชัวร์ว่า SmartPhone เนี่ยมันจะไม่หลุดออกจาก gimbal แน่ๆ และไม่ต้องติดแผ่นแม่เหล็กที่โทรศัพท์ด้วยนะครับ การทำงานของ gimbal ก็นิ่งใช้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้โหนิ่งสนิทจนแบบกระทั่งขาด feeling นะครับ แต่ก็ไม่สั่นไหวจนปวดหัวแน่นอนนะครับกำลังลงตัวดี โหมดต่างๆเนี่ยมาครบแบบรุ่นใหญ่นะครับ แต่ว่าองศาการหมุนเนี่ยอาจจะไม่เท่ารุ่นใหญ่ ถ้าใช้งานทั่วไปเพียงพอนะครับเหลือๆแน่นอน แต่ถ้าจะเล่นมุมเล่นองศาการหมุนหนักๆเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้เท่ารุ่น Crane M2 นะครับ ถ้าจะเอาโลดโผนกับมือถือหรือว่าใช้ร่วมกับ Action Cam เนี่ยอันเนี้ย แนะนำรุ่น Crane M2 มากกว่านะฮะ ส่วนระบบการทำงานในแอป Cammy ก็มีให้ใช้เยอะเลย แต่ว่าพี่โก้อาจจะไม่ได้เล่นมากนักนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แนวของพี่โก้แล้วก็กล้องกล้วยๆเท่าไหร่ ส่วนความทนทานของแบตเตอรี่ถือว่าผ่านฉลุยนะครับใช้ทั้งวันนี้ไม่มีหมดนะฮะ ถ้ากลัวหมดเนี่ยก็ชาร์จผ่าน power bank เสียบในรถตรงไหนก็ได้ ตั้งแต่ได้Zhiyun Smooth Q3 มานะครับ ก็พี่โกก็ลองใช้มาตลอดนะครับ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็แจ๋วมากนะครับ คือมันถ่ายทอดระบบการทำงานจากรุ่นใหญ่มาเลย เพราะฉะนั้นเวลาสวิตช์จากรุ่นใหญ่มาใช้รุ่นนี้เนี่ย มันก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดอะไรไปนะครับ เล็กเบาพกพาสะดวก แบตในตัวชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้ ใช้งานอึดนะครับ มีไฟดวงเล็กๆมาให้พอถูไถนะครับโดยรวมแล้วถือว่าดีมาก ถามว่าขาดอะไร อยากมีอะไรเพิ่มเติม ก็มีเรื่องขององศาที่มันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ถ้าเรามาจากรุ่นใหญ่ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดทางโครงสร้างนะครับ ที่มันต้องใช้กับ SmartPhone มันทำได้แบบนี้นะครับ องศาได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จุดอ่อนที่เคยมีเรื่องแบบติดด้านหลังทำให้เสียบ accessory ไม่ได้ อันนี้มันก็ใช้ได้แล้วไม่ได้มีปัญหานะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคือเราควรจะใช้ gimbal นะครับ เพราะว่าระบบการสั่นของกล้องหรือของ SmartPhone เนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของกล้องเนี่ยจริงๆแล้วมันลดลงนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ มันหายไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ใช้ gimbal มันจะทำให้เราใช้เลนส์ได้ครบทุกตัว ใช้ฟังก์ชันได้ครบ ใช้ความละเอียดเต็มที่ได้นะครับ ดีกว่ากันเยอะ คือการสั่นของ SmartPhone ผมมันมีไว้เพื่อการโฆษณามากกว่านะครับ ถ้าใช้งานจริงๆอะ gimbal ดีกว่าเยอะครับ